วันนี้อ้ายปากห้วยจะมาสอนวิธีถอนขนหนูนะครับกับหนูครับ ต้มเทียนให้เดือดๆครับต้มเทียนหรือขี้ผึ้งครับ ต้มมันเดือดครับ พอเทียนเดือดแล้วก็เอาหนูหนูลงครับ หนูลงครับหนู เอาหนูลงไปเลยครับ จุ่ม <laughs> วิธีลกขนหนูครับวิธีลกขนหนู ต้มเทียนให้เดือด หนูลงไปคุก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  ให้น้ำร้อนครับพอได้ประมาณก็เอาหนูออกครับ เอาหนูออกมาไว้ ต้องแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นครับ ลกง่ายครับสะอาด จะจะถอนขนหนูให้เบิ่งครับ
ผมก็ไม่ได้ถ่ายหรอกว่า
นี่ครับถอนขนหนูวิธีง่ายครับ นี่ครับลอกลอกออกง่ายๆครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ครับแกะแกะออกเลย นี่ถอนขนหนูง่ายๆเลยครับถอนขนหนู <laughs> นี่ครับ ลอกลอกแล้วครับนี่ครับสะอาดครับ ครับดึงออกเลยครับ นี่ครับแกะแกะแกะออกเลยครับ นี่ครับ วิธีถอนขนหนูง่ายๆครับ ครับ สะอาด นี่ครับลอกเลยครับต้มเทียนให้เดือด หนูลงครับแกะออกเลยครับนี่ครับง่ายๆครับถอนขนหนูวิธีง่ายๆเลยครับ แกะออกเลยครับแกะออกเลย ง่ายบ่ กด
อ่า ว่าเกิดว่าว่ามันหากินเนี่ยก็ลองพอแล้ว
นี่วิธีถอนขนหนู
ผมมีแต่ไฟจีอย่างเดียวเลย
สะอาด
โอ้โห
ขนหนูมีจะขน
สูตรไปสูตรมัน
นี่
บ่พอหาหน้าที่เลย บ่ถึงหาหาหน้าที่
ถึง
บ่ถึงหรอก
แกะออกเลย
ประมาณนี้ โอ้ มันอยู่ตัวหวยมันหนูหนูเลย ไอ้ตรงหน้ามันมี
สะอาดแล้วนะ ถอนง่ายนั่น
ไม่ได้สูบไม่ใช่ว่า
<laughs>
เคล็ดลับ
เคล็ดลับเคล็ดลับ วิธีถอนขนหนู ก็เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ
เพื่อกันซี่ได้หามาก่อน
ไป
เจ้าตัวคนพวกนี้
อืม
เลี้ยงใส่กัน ไปหาที่มือบ่ได้ ถ้ามันยิงเขาปืน ซื้อบ่ง
ปิดเลยปิดเลย